ดีค่ะ เจนเทิน Channel ค่ะ
แล้วคอยมาด่าเขาเลยนี่ยังบ่มีไผมาอยู่
มื้อนี้นะคะ เจนเทินมาฮอด บริษัทอีหยังนี่
ดวงฉัตร
ดวงฉัตรเทรด ดวงฉัตรเทรดหมายความว่าเขาทำอะไร เกี่ยวกับผ้าเนาะผ้าคามเนาะมีที่นั่งโอ้ยมีหอนหมองนั่งเล่นแหมเบิ่งแน่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมุมสบายเนาะมุมนี้เนาะ
มือ
มุมสบายนั่งรอผ้า นั่งรอบริของการสั่งของแล้วเขาก็มานั่งเล่นอยู่สิสบาย ปีนอนก็มี ปีเหย้าก็มี ปีนั่งเล่นก็มีสุดยอดเลยนะคะเขาสิไปเบิงเขาสิไปเบิงจ้ะว่าบริษัท อ่าเอียงก่อนละดวงชัดนี่เฮ็ดหยังแน่นะ
แม่นเปิดได้บ่อีเมีย
บ่รู้ แบตสิเบิด
ทำอะไรเออแม่มีอยู่ทำอะไรบ้าง อันนี้ต้นทางเลยตัวนี้ ต้นทางเลยตัวนี้ นี่เพิ่นตำผ่าข้ามตำเองว้านี่มาเบิ่งดูค่ะเพิ่นตำเองตำเองเลยผ่าข้ามเพิ่นนะตำเองเออ
มาทำลายละ
ทำไรอันนี้เขาเอิ้นหยังนี่อัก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 นี่หาข้ามเพิ่นว่ามันเฮ็ดแล้วหรอบ่นี่
ฮะ บ่จ้าจะมาจับ
ถ้าเราจัดอยู่
พักเอ่อไอ้ท่อแล้วแล้วยังจะมาเละเย็บตัวนี่เปิดเบิ่งกันน่ะ
ว่า เออเออ
เมียนอีหลี
เออเออคอยคอยทางอีกสามสิบนาที
สวยงามพักเพิ่นตัดเป็นชิ้นแล้วเพิ่นกำลังสิเย็บพอเย็บผ้ากันอยู่นี่
อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋า
เป็นกระเป๋าเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันส่ำนั้นเดะ
ผูกไว้กัน
โอ้ย
อันนี้เอิ้นหยังนี่
ปื้ม
ฟืม
ปื้มเอาไว้ตำผ้า
ฟืมฟืมฟืมนี่เด้อันนี้อีหยังนี่
เขาเอิ้นว่าที่กวักผ้า
อืมกวักพี่กวักโมเมน
กวักผ้า
หูก
เอิ้นไหม
หูกบ่ฮึ
บ่
อืมโอ้ยคือบอกเด้อันนั้นกะกี้อันนี้กะ
เพราะว่าเวลาเขาสิขึ้นไล่ขึ้นหยังนะ
เออเขาเอิ้นว่าที่กวักผ้า
เฮ็ดเครือ เฮ็ดเครือ
เก็บผ้าเก็บไปเก็บมาจะข้ามคว่ำจะคว่ำเขาเอิ้นว่าผ้าจะคว่ำสิขึ้นไล่ใดกะสร้างสิใส่จะคว่ำจะคว่ำคว่ำหนึ่งมีสี่เส้นอยากควักไปก็มาสิใส่ไล่แล้วแต่ของคว่ำหนึ่ง
อ่ะ เอาอย่างทั้งมีจ้ะมาทั้งมีว่าเบิ่งพี่อันนี้อหยังนี่
ของคว่ำ
อันนี้สำหรับ
หมอน้ำข้าม
หมอไว้ถ้ามักบอก
เออเก็บข้ามเก็บหยังแล้วก็ขั้นแช่ผ้าข้าม
แม่ พื้นที่ไม่เพียงพอ
อ่าแดง พูดน่ะเริ่มต้นมีหอดฝ่ายพุ่นเด้ พูดมาเบิ่งดูล่ะพุ่นน่ะ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการอันเฮ็ดฝ่ายเนาะเออเฮ็ดผ้าข้ามเนาะ
ต้นฝ้าย
อันนั้นนี่แม่นละลูกบีบ เปิด
เอ้า ยังบ่เปิด
เปิดอันนี้อันเออ เอออ้าว มี หมอย่อมข้าม
ไอ้เบิ่งที่มันออกดอกแล้วอยู่ฝ่ายอันนั้นน่ะ
โอ้ยฝ่ายฝ่ายฝ่าย ปลูกไว้ค่ะ เฮ็ดผ้าข้ามดีบ่ค่ะ
แม่น
แม่น
ผักแย่เอาอยู่ดีเลยค่ะนะ
ปลูกเอง
ปลูกเองทำเอง
เออปลูกเองแล้วก็เก็บมา
แบบแบบพื้นบ้านเองเลยเห็นปะ
แม่น นี่ยังไม่ได้เก็บที่จริงมันพ่อเก็บแล้วได้นี่
ไปแม่ย่างนำหน้า
โอ้
เก็บออกมา
มัน
ย
แล้วมาอิ่วโอ้ยหมากข้ามได้นี่
มาอย่าง
หมากของข้าม
ฮะ
เอาไว้ในมันได้นี่ในมันเป็นสีระบายข้าม
เอาไว้ปลูก
เมล็ดข้ามจ้า
ใส่เบิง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 
เมล็ดข้ามนะเม็ดมันอยู่นี่แหละครับเป็นแสน
เขาใส่หยังใส่ใบ
สายไป
แต่อันนี้เป็นที่เอาไปเพาะ
เมล็ดเอาไปเพาะปลูก
ต้นข้าม
ครับ
เป็นต้นจังซี่
จ้านี่เหลือเม็ดเหลือแต่เมล็ดแล้วฤดูนี้ พร้อมที่จะเก็บเมล็ด เมล็ดมันจะเอาไปเคาะเอาเลย
เขาเอาไปเพาะพันธุ์บ่คะ
ถูกต้องอีแม่จะเอาไปบ้านบ้านแม่ก็รีบเบียดดักเอา ตอนนี้รีบเก็บเอาค่ะ
เพาะเจ้าของเขาบ่อยู่
เออเจ้าของเขาเจ้าไป
เออ
ทำธุรกิจธุรกรรมเขาอยู่
<laughs>
เขามาเขาก็เอาตัว
เดี๋ยว เอาเอาไปเถอะ โอ้
นี่
เพราะว่าเป็นมันของแข้งของขา
โอ้นถ้าอยากไปเบิ้งคักๆเข้าไปอยู่ในสวนเพื่อนพุ่นน่ะ
เจ็บนี่เนาะ
ไปไปไปสิพาไปเพิ่มสวนเพื่อนพุ่นน่ะเอามาข้ามหรือเอา นั่งเกินเทินจะเอาไปเฮ็ดเงี้ยวหยังกลับไป
<laughs>
ระวังมดสมเดือจ้ารอดเข้าไปดีๆ
ต้นนี้ต้นอะไร
อันนี้เหรอต้นมะ
โอ้
อ๋อมะเงาะ
ลำไยลำไย
ต้นมะเงาะ
ต้นเงาะ ต้นลำไย
โอ้ต้นมะเงาะ อือฮึ
อันนี้ยางแล้วก็เข้าไปเกษตรกิจพ่อเพียงเพิ่นจ้า เป็ดค่ะเลี้ยงเป็ด แล้วก็ไก่ไข่จ้า
พอเพียง ไป เนี่ยพอยาวๆน้ำ
อิหยัง ห่าน
ห่านจ้า
คอยาวยาว <laughs>
ห่าน
ลูกห่านลูกเป็ด
เว้ย
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
จนเทินย้านห่าน
เพื่อนพยานห่านอ้าว
สวัสดีครับ
นี่หอดไก่ไข่พุ่นอ่ะ
โอ้ เปิดเพลงให้ไก่
เอาเปิดเพลงให้ใกล้ใครเด้อค่ะเด้อบ่ได้เกิดคนฟังเลยนี่
แหมค่ะอารมณ์ดีจะได้ไข่สวยไข่ไข่ใหญ่ๆไข่เยอะๆ
เป็นฟาร์มเกษตร
ออกมานี่เป็นเกษตรเนาะฟาร์มของเกษตรทุนะ เอออันนี้สูงอยู่ตัวนี่
ไก่ไข่จ้ะนี่
ฉันเสียไปกันไก่อันอยู่เฮือนฉันอยู่ ไก่ไข่เจ้ามันเป็นไก่ข่อย
เออนั่นแหละเป็นพลาสติกเลยนี่
อืมขายเป็นม้วนเพื่อนขายเป็นม้วน
ดีเลยเนี่ย อืมอันนี้ไก่ไข่ไก่ไข่
เปิดเพลงพร้อม
เป็ด เป็ดไล่ทุ่งก็มี พูด เสียงเป็ด
เต้นเต้น
ออกออกออกจากที่ ไปดูตรงโน้นก่อน อยู่มองนี่บอกที่เพิ่นปลูกไอ้นั่นน่ะถั่วน่ะ
ไม่ไม่ไม่อีกสวนหนึ่ง อันนี้แต่ก่อนปลูกซิดาหมักฝรั่ง โน่นปลาหมักฝรั่งพุ่นน่ะ
ยังอยู่เลยล่ะ
ย่างวันไอ้วันไม่ได้ตัดกิ่งพุ่นน่ะซุ่มบ่ตัดกิ่ง ผมมีเวลาเขาหมักซิดาขาย หันหันมาเฮ็ดผักกันนี่เด้อบัด โอ้ยมาอุกอังนะผู้อยากเก็บเอง
อันนี้เป็นสวนเกษตรอินทรีย์บ่ฮึ
แมนจ้าอันนี้เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ตรงนู้นจะเป็นหอม บ้านเราหอม โอ้ยสุดยอดเลยมะเขือก็มาแล้ว
ของเพิ่นเบิดเลยบ่
อืม
แม่น
จ้าแมน
แต่กี้หม้องนี้มันจะเป็นสวนยาง พายุ
ฝั่งนี้ล่ะ
อันนี้ สวน
อันนี้อันนี้อันนี้
ฝรั่ง ฝรั่งไร้เม็ด
ฝรั่งไร้เม็ดพันธุ์นี่ยังก็ กิมจูเนาะเขาเคยขายอยู่เขาเคยกินเคยขายอยู่จากสวนนี่แหละค่ะปีที่แล้วปีนี้นี่เพิ่นตัดกิ่งก่อนนี่เพิ่นตัดลง ตัดลงเพื่อไม่ให้มันสูงให้มันสูงมันใหญ่นะคะ อ่าละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมนะคะ กดติดตามให้เช่นเทน Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ